สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมา ทายาให้น้อง ออมทองกับพี่ใบทองนะครับ ก็วันนี้ น้องออมทองก็จะเป็นแผลตรงนี้นะครับ ก็คือเล่นโซ่นะครับ นี่นะครับ เล่นโซ่นะครับ ก็เลยขูด แล้วก็พี่ใบทองก็จะเป็นตรงนี้นะครับ นี่ ครับยังไม่หายนะครับ เวลานอนนะครับผมเวลานอน ก็จะอักเสบนะครับ อันนี้ เทน้ำเกลือก่อนนะครับ
ออมทอง อ่ะ เอาถุงยางมานี่ถือให้มา สำลีอ่ะ ทำไมไม่เอาสำลี
สำลีไม่เข้านะครับ ไม่เข้าถึงข้างในครับ
อ๋อ
นะครับ ก็จะหายนะครับ ตัวไปน้องออมทองครับ
หาย ก็ กว่าจะหายก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะคะ เชือกต่อไปออมทองนะคะ แน
แง่
่
ก็แล้ว
เออกอดต้องกอดนะคะ
ต้องล้างน้ำเกลือก่อนนะครับผม ฮะเฮ้ย กอดนะ
ทำแผลก็ต้องกอดกันด้วยนะคะรักกันนะคะ
นี่ครับ
แน่ทาปุ๊บเช็ดออกปั๊บ ไม่ได้ติดแผลเลยนะ อืมรอทำดี
โอเคครับ ก็ทาแผลเสร็จเรียบร้อยนะครับผม วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ก็จะ ทำการไลฟ์ ก็จะทำการไลฟ์สดนะครับ นี่นะครับกล้วยของเรานะครับ ที่เราจัด คัดสรรมานะครับ เพื่อน้องช้างนะครับ ก็จะมาทำการล้างนะครับ ทำการล้างแล้วก็มันแก้วนะครับ แล้วก็ อ้อยนะครับผม อ้อยก็ ตัดสดๆเลยนะครับ ตอนเช้านี้อีกนะครับผม เรียงเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็กล้วยนะครับ เราก็จะเน้นกล้วยนะครับ วันนี้ เพื่อให้น้องช้างนะครับ กล้วยสดๆสวยๆเลยนะครับ ออกจากเครือเลยนะครับ ออกจากเครือนะครับ สุกจากธรรมชาติเลยนะครับผม แบบนี้นะครับผม กล้วยลูกใหญ่ๆโตๆนะครับ ก็ฝากแม่ๆ FC ด้วยนะครับ ผมมาช่วยอุดหนุนผลไม้ออนไลน์ของเราในวันนี้นะครับ วันอาทิตย์นะครับ ก็จะไลฟ์ วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับผม นี่ก็ พาจอกานะครับ พาจอกา หนุ่มน้อยงายาวนะครับ ผมหนุ่มน้อยงายาว นะครับ แล้วก็พี่โชคทวีนะครับ หนุ่มใหญ่ของเรานะครับ หนุ่มใหญ่ของเราพี่โชคทวีนะครับ อีกเชือกหนึ่ง ก็ ช่วงนี้ก็ให้กิน ไอ้หญ้าไปก่อนนะครับผม เพราะว่าผมก็ไปตลาดแต่เช้านะครับ ไปหาตะเวนซื้อกล้วยนะครับ ก็กว่าจะได้นะครับผมไปได้อยู่ที่ พัทยานู่นนะครับผม อยู่ที่พัทยาไกลมากเลยนะครับ จากผมไปพัทยาก็ประมาณ60โลไปกลับก็100กว่าโลนะครับ อันนี้ก็คือพลายนำโชคนะครับ ที่ตกมันอยู่นะครับ พลายนำโชคตกมันอยู่คนเดียวนะครับ เราอาจจะเข้าใกล้ไม่ได้นะครับ ต้องอยู่ห่างๆนะครับ อยู่ในช่วงหงุดหงิด นะครับ พลายนำโชคตกมันอยู่ ต้องให้เขากินนะครับ เพื่ออย่าให้เขาหงุดหงิดนะครับผม แล้วก็ มาได้ ผลไม้ออนไลน์นะครับเพื่อขับให้เขาหายตกมันอย่าให้เขาเครียดนะครับผม เขาก็จะได้กินผลไม้หวานๆเขาก็จะออกไวหน่อยนะครับ ไอ้ น้ำมันเขาก็จะออกไวนะครับ ได้กินผลไม้หวานๆนะครับ แต่ตัวนี้ก็คือสับปะรดนะครับที่เรา นะครับไปซื้อไว้ให้น้องช้างนะครับสับปะรด นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับผมสับปะรด ก็มาดูหนุ่มๆนะครับ ในยามเช้านะครับวันนี้สายหน่อยนะครับก็ไม่ได้เอาแปรงถูนะครับแต่ว่าก็อาบน้ำให้นะครับแต่ว่าไม่ได้ลงแปรงถูก็จะ ขาวๆหน่อยนะครับ ขาวๆน้องออมทองนะครับ กินหญ้าที่ เตรียมไว้นะครับแบบนี้ทุกวันเลยนะครับผม ก็วันนี้นะครับฝาก มาช่วยอุดหนุนผลไม้ออนไลน์นะครับ ช้างตกงาน8เชือกนะครับที่อยู่ชลบุรีนะครับ ก็อีก อยู่ที่นี่5เชือกนะครับอีก3เชือกนะครับไอทางควานก็พาเข้าป่านะครับไปผูกป่าให้อยู่ในร่มก่อนนะครับ เดี๋ยวก็ประมาณบ่ายๆเขาก็จะนำเอามากินผลไม้นะครับ มาไลฟ์สดกินผลไม้ด้วยกันนะครับ ให้กินด้วยกันเท่ากันนะครับ น้องออมทองกินด้วยกวาดไปด้วย นะครับกินด้วย โยนเล่นด้วยนะครับผมกินเยอะนะครับน้องออมทองก็จะล็อกคอไว้นะครับ เพราะว่าเขาจะแย่งกินนะครับแย่งกันกิน นะครับ วันนี้นะครับผลไม้สวยๆนะครับผลไม้สวยๆเลยนะครับ ผลไม้สวยๆนะครับจากแม่ควานนะครับที่เขากำลัง แกะนะครับ ผลไม้สวยๆเลยนะครับ นี่เหลืองๆน้องช้างชอบเลยนะครับ ฝากด้วยนะครับผมฝาก แม่ FC มาช่วยอุดหนุน ด้วยนะครับผมผลไม้ออนไลน์วันนี้นะครับ ให้ดูน้องช้างนะครับ วันนี้ก็จะมาไลฟ์ ให้น้องช้างได้กินผลไม้นะครับ น้องออมทองก็จะได้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงที่อ้วนดีนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณทุกกำลังใจนะครับทุกท่านนะครับที่ ช่วย อุดหนุนนะครับอุดหนุนแล้วก็ชมคลิปผมมาโดยตลอดนะครับผมขอขอบคุณมากๆนะครับ ไม่มีอะไรจะให้นะครับนอกจากคำว่าขอบคุณนะครับ ก็ขอบคุณแล้วก็ขออวยพรให้นะครับทุกท่านนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นดังสมปรารถนาแล้วก็ขอให้ทุกท่าน มีพลาอนามัยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ แล้วก็ ขอให้บุญบารมีช้างไทย แล้วก็ช้างพลายปกปักรักษาทุกๆท่านนะครับ ขอให้คุณพระคุ้มครองนะครับ ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับผม คิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นดังสมปรารถนา แล้วก็ ขอให้ครอบครัว ของ ท่านมีแต่ความสุขความเจริญเฮงๆรวยๆมากๆนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝาก มาช่วยแวะมาช่วยอุดหนุนผลไม้ออนไลน์ของเราได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ